ค่ะนับถอยหลังอีก สี่ วันนะคะ เราก็จะได้ชมละครเรื่องใหม่แล้วนะคะของค่าย
ค่ะ
Maker K
ค่ะ
นะคะ
ก็คือเรื่องบาปอยุติธรรมนะคะ เราก็เลยได้ไปสัมภาษณ์ฝนกับม้าค่ะ สัมภาษณ์ผู้จัดนะคะ ก็คือพี่หนุ่มกฤษค่ะ แล้วก็ผู้กำกับพี่แอลอำไพพรนะคะ ถึงละครเรื่องนี้บาปอยุติธรรมไม่ดูทำไมถึงไม่ดูไม่ได้ค่ะ
ทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมต้องสูญเสีย พวกมันทุกคนต้องชดใช้ เมื่อไหร่ก็ตามที่ไอ้พวกชั่วที่มันจัดฉากใส่ร้ายผม มันได้รับผลกรรม นั่นแหละ ถึงจะเรียกว่าความยุติธรรมเนี่ยมีจริง ถ้าวันนั้นมันยังมาไม่ถึง คุณไม่มีสิทธิ์มาบอกให้ผมลืม
เป็นละครไทยเรื่องแรกที่นำพล็อตหรือว่านำละครจากละครตุรกีมาทำค่ะ
ครับคือที่มาที่มาก่อนได้ไปเมืองคานมีงานของเทศกาลของหนัง
Cannes Film Festival ประมาณนั้นอ๋อ
ใช่ใช่ที่เป็นของของของทีวีทั้งหมดก็เลยไปเจอเรื่อง Eternal ของของของตุรกี
ครับ
ครับก็มีความว่าความเป็นตุรกีอย่างที่เล่าให้ฟังว่ามันมีทั้งเอเชียและยุโรปอยู่ด้วยกันความเป็นเอเชียยังมีความเป็นชนชั้นคนรวยคนจน
ยุโรป
ค่ะ
ทางบูก็ดูเป็นเป็นยุโรป
การจะเลือกผู้กำกับให้มาเป็นพี่แอลอำไพพรนี่คือยังไงคะ
คือคือจริงๆทุกคนก็ยังคือทุกคนก็แบบสงสัยว่าทำไมผมเอาผู้หญิงมาทำเพราะจริงๆถ้าเกิดอะ
ทำแอคชั่นน่ะ
ทำแอคชั่นถูกต้องเพราะว่าแต่แต่จริงๆแล้วว่าเป็นเป็นจุดหนึ่งที่ผมอะอยากได้พี่แอลมาทำอยากได้ผู้หญิงทำเพราะว่ามีผมมีความว่าถ้าเกิดเป็นผู้ชายทำเนี่ยมันก็จะเป็นละครบู๊บู๊เลยเพราะพี่แอลก็ไม่เคยทำแนวนี้แล้วไม่รู้ว่าชอบหรือเปล่าอะไรเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ก็เอาเรื่องย่อเท่านั้นเอาบทเท่านั้นนะที่จะต้อง วัดกันว่าอยากทำหรือไม่อยากทำ
บทมาเป็นเรื่องย่อสิบเอ็ดหน้าแล้วพี่แอลก็นั่งอ่านอ่านเสร็จก็แบบ เดินไปเฮ้ยสนุกว่ะเฮ้ยน่าสนใจอ่ะ
ค่ะ
แล้วก็อ่านเสร็จนั่นแหละค่ะภายในชั่วโมงนึงแอลอ่านเสร็จก็โทรไปบอกพี่หนุ่มเลยว่าแอลอยากทำ แต่มันเป็นความท้าทายของเราว่าเราอ่ะถ้าเราชอบเรื่องนี้เราจะพานักแสดงใน cast เนี้ยไปให้ตรงกับเรื่องที่เราชอบให้ได้มากที่สุดนะคะ พี่แอลต้องบอกก่อนว่าบาปอยุติธรรมไม่ใช่แอคชั่นแอคชั่น แต่มันคือดราม่านำแอคชั่น นะคะคือเรื่องราวอ่ะมันเกิดจากปมปัญหาของตัวละครนำไปสู่การกระทำของตัวละครมันเลยกลายเป็นแอคชั่นแต่ละฉากมันจะไม่ใช่แบบว่าลุกขึ้นมายิงแล้วจากกันไปแต่มันยิงเพราะอะไรมันไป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 ถล่มกันเพราะอะไรพ่อเราตายเพราะมันนะเพราะฉะนั้นมันจะไม่มาแบบกูเท่แต่กูมาเพื่อจะฆ่าพี่บอยถอยพี่บอมถอยมาครั้งเดียวแล้วก็แบบเนี่ยนี่ไง ถ้า เวลาที่ชีวิตเราเริ่มต้นมาเนี่ยมันไปถึงจุดหนึ่งที่พีคที่สุดไม่ว่าจะพีคดีหรือพีคร้ายคุณมีสองทางเลือก คือคุณหยุด และใช้ชีวิตต่อไป กับอันที่สอง ฉันต้องทำให้ความรู้สึกฉันที่มันคาใจอยู่อะ ได้รับการแก้ปัญหาหรือแก้ไขปลดปล่อยตัวเองคือคุณจะปลดปล่อยแบบไหนอะ
ค่ะ
ถูกทิ้งให้ตายอยู่ในความมืดมน จะมีใครไหมสักคน ปล่อยฉันพ้นพันธนาการดับแค้นในใจก่อนหมดลมหายใจ บอกทางให้ฉันก้าวไป